It's only temporary.
เราเพียงแต่ว่าเราจะต้องมาตายในโลกนี้เพื่อ เราจะมีร่างใหม่ที่จะกลับไปบ้าน
The only thing is, only thing is we are to die in this world so that we can receive new bodies to
เมื่อวันหนึ่งเรากลับไปบ้านเก่าของเรา
go back to the, our original home.
พระเยซูคริสต์จะต้อนรับเรา
Christ will receive us with open arms.
และจะขอบคุณพระเจ้า
And we'll praise God.
ขอบคุณพระเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน
Let's pray together.
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระเยซูคริสต์สูงสุดขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ในขณะนี้ที่สอนจิตสอนใจข้าพเจ้าหลาย ให้ได้เห็นตัวอย่าง หลายหลายคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านั้น เพราะว่าเขามีความคิดความอ่านซึ่งเขาไม่เข้าใจ โอ้พระองค์เจ้าข้าเมตตาคนเหล่านี้ด้วยเถิดสงสารคนเหล่านี้ขอพระคุณความรักของพระองค์นั้นมีต่อคนเหล่านี้ด้วยเถิดยังมีคนมากมายที่อยู่ข้างนอกยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ยังยังไม่บางคนก็ไม่ต้องการรู้จักพระเจ้าพระองค์เจ้าข้ามีเมตตาเขาเถิดพระองค์เจ้าข้าสงสารเขาเถิดมีพระคุณต่อเขาเถิดเพื่อเขาจะมีโอกาสที่จะมาสัมผัสกับความรักของพระองค์ในคริสตจักรแห่งนี้ที่พี่น้องทั้งหลายที่อยู่ที่นี่จะสามารถสำแดงความรักของพระเจ้านั้นให้กับคนเหล่านั้นด้วยขอพระเจ้าเมตตากับทุกๆคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์เจ้าเพื่อเขาจะมารู้จักพระองค์ขอโปรดเป็นกำลังให้กับพี่น้องเหล่านี้ทุกคนที่อาศัยความเชื่อ ในพระเยซูคริสต์เจ้า มันจะดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความมั่นคงไม่หวั่นไม่หวั่นไหว ขอบพระคุณพระเจ้าทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในอาทิตย์แรกนะครับก็เป็นอาทิตย์ที่ เราทุกคนมาโบสถ์ เพราะเราทุกคนต้องการที่จะ มาหาพระเจ้า อาทิตย์แรกเป็นอาทิตย์ที่สำคัญเพราะเป็นอาทิตย์ที่แรกที่เรามี พิธีมหาสนิทหรือเราเรียกว่า the Last Supper นะ You have to speak in Thai and English. Okay. So the first week of the month is a very important week for all of us. We come to church on this particular day in order to get close to God because we are going to have communion with our Jesus Christ. So this is our Last Supper that Jesus was with his disciple. Okay, so therefore it's a very important day for all of us. เพราะฉะนั้นทุกๆอาทิตย์ทุกๆเดือนเนี่ย คุณจะไม่มาโบสถ์หรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่อาทิตย์แรกต้องทำเป็น เป็นนั่นไปเลยเนี่ยเป็นกฎไปเลยสำหรับชีวิตของเราว่าเราต้องมาโบสถ์ในวันอาทิตย์แรกของเดือนเสมอ ปฏิเสธไม่ได้ นะมีโอลิมปิกโอลิมปิกต้องหยุดหมดต้องมาโบสถ์ก่อน นะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันในเวลานี้เราขอบพระคุณพระเจ้า นะที่เรามาร่วมกันที่นี่เวลาเราจะมาเข้าสู่พิธีนี้เนี่ยเราต้องเตรียมจิตเตรียมใจเหมือนกันไม่ใช่อยู่ๆเดินเข้ามาเฮ้วันนี้จะมา communion แล้วไม่มีความสุขมาดีใจไม่ใช่ คุณต้องรู้ว่าพิธีนี้เป็นพิธีสำคัญเพราะเป็นพิธีที่เราจะรับประทานอาหารกับพระเจ้าของเรา So this is a very important uh, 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 commands of Jesus Christ that we all have to come here today to serve God together with us.
เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจึงจะต้อง เข้ามาด้วยใจที่บริสุทธิ์สะอาด Let us prepare our hearts. Okay, prepare our hearts. Okay, anybody who is has some anger, sad, upset, tired. Okay, we have to leave everything out of this church right now. So we come here with a pure heart to accept Jesus Christ. So we going to promise God today that after I take this communion, I am going to clean my heart, my life. I'm going to be a new life. I will forgive. I will love. I will care. I might have some little talk with my wife this morning, but I promise that I'm going to love her. I'm going to care for her. I'm going to do things for her. In the contrary, the same way too. Even to your friends, to anybody. We are here together to share love for one another. Why? Because Jesus died on the cross for us. Jesus suffered so much to come to this world. พระองค์เป็นพระเจ้าไม่จำเป็นต้องมาในโลกนี้ แต่พระองค์มาเพื่ออะไร เพื่อจะให้เราทั้งหลายได้รับความรอดนะพระองค์ต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่บนอยู่อยู่บนไม้กางเขน พระองค์ต้องมาสละเลือดของพระองค์เอง เพื่อจะมาล้างชำระบาปของเราทั้งหลาย และไม่ได้ชำระแต่ของพวกเราทั้งหลายชำระบาปของเราทั้งหลายในโลกเลย ทุกคนได้รับการชำระบาปหมดขอบพระคุณพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เราจะต้องขอบพระคุณพระเจ้าในวันนี้ที่มาร่วมกันอยู่ในพิธีนี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดณบัดนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมาร่วมอยู่ที่นี่ มารำลึกถึงพระคุณของพระองค์เจ้า ที่พระองค์ทรงสละพระกายของพระองค์ทนทุกข์ทรมาน เจ็บปวด และยอมสละโลหิตของพระองค์เจ้า เพื่อให้เราทั้งหลายได้รับความรอดขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่ขอโปรดให้อภัยความผิดบาปของเราทั้งหลายในเวลานี้ ให้รักษาใจของข้าพเจ้าทั้งหลายบริสุทธิ์สะอาด เพื่อจะเข้าสู่พิธีรับประทานอาหารกับพระองค์เจ้า ขอพระองค์โปรดเมตตาดูแลข้าพระองค์ชำระใจของข้าพระองค์ให้บริสุทธิ์สะอาด เพื่อจะได้ร่วมโต๊ะกับพระองค์ในขณะนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคนด้วย ในพระนามพระคริสต์เจ้า อาเมน มีใครบ้างที่ยังไม่ได้รับขนมปังน้ำองุ่นไหมครับ โอเคนะครับ ในคืนนั้น ก่อนที่พระเยซูคริสต์ จะถูกจับไปตรึงกางเขน พระองค์ได้อยู่กับสาวกของพระองค์ที่ห้องชั้นบน ในพิธีปัสกา แต่พระเยซูคริสต์ได้หยิบขนมปังขึ้น ครั้นอธิษฐานและหักออกและตรัสว่านี่เป็นกายของเราที่มอบกับท่านทั้งหลายจงกระทำอย่างนี้เพื่อเป็นระลึกถึงเราให้เราหักออกและรับประทานด้วยกัน แล้วพระเยซูคริสต์ก็หยิบถ้วย ด้วยอาการอย่างเดียวกัน ตรัสว่าถ้วยนี้เป็นพันธสัญญาใหม่ โดยโลหิตของเรา ทุกครั้งที่ท่านดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด ท่านก็ดื่มไปที่ระลึกถึงเราให้เราร่วมใจกันดื่มนะครับ และพระเยซูคริสต์ก็ตรัสว่าทุกครั้ง ที่ท่านรับประทานขนมปัง และน้ำองุ่น ท่านก็ประกาศการวายพระชน ของพระเยซูคริสต์จนกว่าพระองค์เสด็จมาเราก็นั่งยืนขึ้นนะครับ ขอความรักและสันติสุข ที่มาจากพระบิดาพระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตกับพี่น้องทั้งหลายทุกคนณบัดนี้ ลูกๆของพระองค์เจ้าจะเดินจากที่นี่ไป ก็ขอประทานพรกับลูกเหล่านี้ทุกคนที่เขาจะเผชิญภายนอก ให้เขาสามารถจะพบกับชัยชนะ สามารถจะต่อสู้กับผีมารซาตาน ขอพระวิญญาณสถิตอยู่ด้วยกับพี่น้องเหล่านี้ทุกคนในการจะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างให้คนข้างนอกได้เห็นความรักของพระเยซูคริสต์และเห็นพระเยซูคริสต์ในคนเหล่านี้ ให้เราทั้งหลายมีความชื่นชมยินดี และอยู่ร่วมกันและจนกว่าเราจะมาพบกันอีกในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้า รวมหน่วยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าพระชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ
จารย์เดี๋ยวเรา